ชิงที่หนึ่งในสมรภูมิ คว้าชัย รับรางวัลมากมาย โหมดใหม่แชมเปี้ยนชิพเป็นการผสมผสานการแข่งระดับมืออาชีพ และประสบการณ์การเล่นเกมรูปแบบใหม่เข้าไว้ด้วยกัน โดยผู้เล่นทุกคนสามารถคว้าชัย และเป็นแชมเปี้ยนได้ การแข่งขันใน 1 ซีซั่นจะมีทั้งหมด 4 รอบตามวันที่กำหนด และสามารถเล่นได้เฉพาะช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งเท่านั้น โดยใน 1 รอบจะมีทั้งหมด 3 เกม แต่หากผู้เล่นแพ้ไปในเกมใดเกมหนึ่ง การแข่งขันของผู้เล่นในรอบนั้นก็จะสิ้นสุดทันที หลังจากจบเกมผู้เล่นจะได้รางวัลตามคะแนนที่ได้ พิเศษสุดผู้เล่นทุกคนที่ร่วมสนุกในโหมดนี้ จะได้รับชิ้นส่วน Pitch Black เพื่อแลกรับสกิน Omen Pitch Black ฟรี Championship Challenge หากผู้เล่นได้รับฉายาแชมเปี้ยนในการแข่งขันทั้ง 4 รอบ ก็จะได้รับถ้วยรางวัลสุดพิเศษ ไว้โชว์ในหน้านามบัตรอีกด้วย พิเศษแจกคูปองฟรีสำหรับผู้เล่นที่ร่วมสนุกในโหมดแชมเปี้ยนชิพและเล่นชนะอย่างน้อยหนึ่งตา เฉพาะวันที่ 1 พฤษภาคมนี้เท่านั้น เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาคว้าชัย ชิงที่หนึ่งในสมรภูมิ ROV กัน